สวัสดีครับ ลานสวนพะเยาครับ งานเร่งด่วนครับ ต้องไปซื้อที่อนุบาลไก่ เพราะว่าไก่ออกมาสองสามชุด แมวป่าเอาไปกินหมด เสียดายครับ ก็เลยต้องไปซื้อที่อนุบาลไก่ที่ตลาด นัดช่างมาทำก็เขายังไม่ว่างครับ ก็ถือโอกาสเอาข้าวเกรียบป้านึกไปส่ง ออเดอร์ที่ตลาด ก็เดี๋ยวเข้าไปเดินเที่ยวตลาดด้วยกันครับ ไปเลยครับ
ต๋อนนี้ลุงเริญก่ำลังขับรถไปห้วยข้าวก่ำ ไปส่งข้าวเกรียบกั๋นเจ้า
ต้นนั่นน่ะ มะขามป้อมนะ ต้นมะขามป้อมมีต้นเดียว
เถิงแล้วเจ้า ไปส่งข้าวเกรียบกั๋นเลย วันนี้คึกคักเพราะว่ามีกาดนัดเจ้า วันนี้มีลุงเริญมาจ้วยขน ขนรอบเดียวก็จบเลยเจ้า
นี่เขามีตลาดนัด คนเยอะมาก
พอส่งข้าวเกรียบเสร็จก็มาซื้อของสดพวกนี้ มีสะปะ มีนม มีน้ำมันพืชอะหยังเข้าบ้านเจ้า
ซื้อมาขายไป ขายไปแล้วก็ซื้อแลกเปลี่ยนนะ อันที่เราทำไม่ได้ก็
ต๋อนนี้ก็มาเดินตลาดสดกั๋นนะเจ้า ของก็ยังบ่ค่อยเข้าเลย บ่มีนักเตื้อ ก่ำลังเริ่มเข้าเจ้า
จ้า ค่ะ ตอนบ่ายนี่แหละค่ะ เห็ดอะไรก็มีนี่ จะกินเห็ดอะไร
ปาลุงเริญเดินมาดูซื้อไก่บ้านก่อน ไก่บ้านแม่นึกขายไปหมดละ ใหญ่บ่ตัน เลยมาซื้อไก่ในกาดเจ้า
กินส้ม วันนี้ครับ เลี้ยงไก่แต่มาซื้อไก่บ้าน ตอนนี้ไก่อนุบาลโตไม่ทัน น่าจะได้กินช่วงเมษา
เอากี่ตัวคะ
ตัวขายยังไงครับเนี่ย
โล 150 เจ้า
เอาสักสองตัว ไก่บ้านเหรอ
เจ้า เจ้า อันนี้ รับประกันเชือดมาเจ้านี่
ไหนไม่มีแล้ว
อันนี้ 210 บาทเจ้า อันนี้โล 140 เจ้า แถมให้กินมัน
ก็แม่ก็ขายกันอย่างนี้แหละ ตัวบ้านเราตัวใหญ่ไหม ตก 200 กว่า 300
210 210 กับ 140
อันนี้กินไก่ตลาดก่อน
แล้วก็มาดูตี้อนุบาลไก่ แล้วก็หมดไปเหียแล้ว
อันนี้ก็ตัวใหญ่จักหน่อย คัดแยกออกมาครับ ขังสุ่ม เดี๋ยวคืนนี้รอลุ้นว่าแมวป่าจะมาไหม ต้องคอยไล่ครับ คืนนี้ต้องจับแม่นี้นะครับ พร้อมลูก เอาไปขังรวมกับเป็ดกับไก่ ถ้าว่าซั่นก็บ่รอดครับ ขังสุ่มมันก็หลุดออกมา แมวก็เอาไปกินหมดครับ ตอนแรกว่าเลี้ยงล้อมรั้วแล้วก็จะเลี้ยงปล่อยครับ ปรากฏว่ามันมีแมวมากินไก่น้อยครับ เลี้ยงธรรมชาติไม่ไหวก็ต้องหาที่อนุบาล ไว้กินช่วงสงกรานต์พอดีนะครับ เอาไก่มาร่วมกัน เพราะว่าที่อนุบาลหาบ่ทัน ถ้าปล่อยเลยคืนนี่แมวป่ามา อ่ะ อนุบาลรวมๆ กันก่อน หนาแน่นก่อน ไว้กินตอนสงกรานต์เนาะ มาจากเชียงใหม่จะมากินไก่บ้าน บอกป้านึกขายหมดแล้ว เหลือแต่ไก่น้อยๆ ก็ต้องอนุบาลไว้กับแม่พันธุ์
ฮัลโหล ต๋อนนี้ป้านึกกับลุงเริญไปเลาะหาตี้นอนของไก่ บ่ฮู้ไปนอนตี้ไหน มืดน้อยเน่อเจ้า ต๋อนนี้มาหาตี้บริเวณใต้เล้าข้าวแล้วบ่มี
เนี่ย นี่ก็กำลังฟักออกมาสัก 10 ก็ไม่มีที่อนุบาลแล้ว ต้องเร่งด่วน โอ้ ถ้าอยู่ในพุ่มมะนาวนี่ เอายากเลย
พุ่มอันนี้
พุ่มใบเตยกะ
เลยมาหาพุ่มไม้ มาเจออยู่พุ่มไม้ไอ้หยังก็ แก้วมังกร ระหว่างหาลูกไก่ ไก่งวงก็หวงบ้าน ฮ้องบ่หยุด เสียงดังขนาด
เจี๊ยบ เจี๊ยบ ไปเดินตางปุ้น จิม ไหนอยู่ไหนล่ะ เจี๊ยบ กบมันจิมกั๋ว ตัวไปแล้ว
เดี๋ยวมันไปแล้วนะ
ได้กี่ตัวแล้วในนั้น มีแปดตัว ขอไปหน่อยจ้า ขอนไม้แล้ว พ่อชี้ พ่อชี้จะตะกบแล้ว พ่อ แมวจะตะกบ
ระหว่างจับตั๋วสุดท้ายกับแมวมาแจม จื้อชิโร่ มันนึกว่ามา ปามาเล่นตวย แต่มันจิกิ๋น
ไหนขอดูหน่อย นับหน่อย สอง สาม สี่
เอาไปเลี้ยงจะได้แข็งแรงนะ
แล้วก็เอามาใส่อนุบาลรวม ใก้แสงสว่างน้อย แมวจะบ่ได้มาครบนะเจ้า
อยู่รวมกันก่อนนะ อยู่รวมกันก่อนจะได้ปลอดภัยจากแมว
ประตูก็ไขง่ายปะนะ
มันจะไม่ทะเลาะกันใช่ไหม
ไม่ เดี๋ยวมันก็เข้าไปเอง
ก็ลองหาแม่ เราก็ต้องเก็บอนุบาลครับ เพราะว่าอีกประมาณวันสองวันแม่ก็จะขึ้นนอนบนต้นไม้แล้วก็ทิ้งลูก ให้ลูกขึ้นตาม แต่ลูกเขาขึ้นไม่ได้ แมวป่าก็ต้องมากินแล้วก็ไม่รอด สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ